สวัสดีครับ เป็ดดำทำกินวันนี้สัญจรมาที่ดอยแม่แตงนะครับตำบลสบเปิงนะครับ มาเที่ยวบ้านน้องเขาอยู่นี่ครับ ว่าจะหาวัตถุดิบอะไรได้ไหมนะ ทางค่อนข้างจะขึ้นมายากนิดนึงนะครับ แต่หน้านี้ขึ้นง่ายอยู่ครับแต่ถ้าหน้าฝนนี่แทบจะลำบากเลยครับ เราขึ้นมา เหลืออีกสักสามกิโลครับขึ้นดอยเข้าไปอีกสามกิโลจะถึงบ้านน้องเขานะครับ บรรยากาศดีครับ ก็ยังไม่ถือว่าร้อนมากเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังหนาวอยู่ยังเย็นอยู่ครับ แต่วันนี้เรามาสายไปนิดนึงครับไม่เห็น ไม่เห็นหมอกนะครับวันนี้ ถ้ามาเช้าเนี่ยจะมีหมอกพรุ่งนี้จะเป็นป่าเป็นเขาหมดนะครับ ขึ้นดอยมาสูงหน่อยนะครับตอนนี้ บรรยากาศร่มรื่นดีมากครับแถวนี้ ต้นกล้วยป่านะครับกล้วยชนิดนี้กินปลีได้ครับปลีกล้วยชนิดนี้อร่อยครับ เยอะมากครับ หน้าหน่อไม้หน่อไม้ก็น่าจะเยอะนะครับแถวนี้ ล่างนี้เป็นดอยขึ้นมาสูงแล้วนะครับตอนนี้ อันตรายครับถนนแคบครับ เกือบครับ <laughs> เพลินไม่ได้นะครับขับรถบนดอยนะครับเพราะถนนมันค่อนข้างจะแคบครับ <laughs> นี่ก็เป็นเป็นไร่นะครับไร่บนดอยนะครับ วิดีโอสวยครับดูครับ ครับมีป่าเขา ครับ เอาบรรยากาศครับ อันนี้สวยมากครับผม เป็นหุบเขานะครับ ใช้เวลาเดินทางหน่อยครับไม่ค่อยได้หยุดถ่ายให้ชมดีๆครับ สวนก็รสวนสับปะรดสวนรถ เป็นสวนสับปะรดนะครับ เดี๋ยวลงใกล้ถึงที่แล้วจะถ่ายให้ดูดีๆอันนี้เป็นสวนอะโวคาโดนะครับ นี่คือต้นอะโวคาโดนะครับกำลังออกดอกนะครับ อ่า นู่นแหละครับเดือนพฤศจิกายนนู่นแหละครับถึงจะแก่ครับ ครับ ได้แถวนี้สวยครับบรรยากาศดีครับ ส่วนมากจะเย็นตลอดปีครับ อันนี้ ถึงบ้านน้องแล้วนะครับ ทั้งหมู่บ้านตรงเนี้ยมีอยู่ สี่หลังครับ นะครับ ก็ ส่วนมากก็ คนรุ่นใหม่ก็จะอยู่ลงไปอยู่ด้านล่างกันเกือบหมดแล้วครับเหลือแต่คนเฒ่าคนแก่นะไม่อยากจะย้ายไปไหนเขาชอบบรรยากาศที่นี่ครับ ทั้งหมู่บ้านมีสี่หลัง ไก่ตัวสวยนะครับ เห็นแล้วก็ <laughs> อ่านกินเหมือนกันครับ <laughs> บรรยากาศ บ้านบนดอยครับ ป่าไผ่นะครับ มีลำธารครับ ลำธารช่วงนี้แห้งครับ นะครับ ร่มเย็นดีมากครับผม ครับ เสียงนก เสียงไก่ บรรยากาศทางเข้าบ้านครับบ้านนะครับ มีอยู่สี่หลังคาเรือนนะครับ ที่อยู่นะครับ ที่มีชาวบ้านอยู่จริงๆนะครับ ร่มรื่นนะผมว่าโอเคครับ ก็บรรยากาศน่าอยู่ แต่ทีเนี้ยความเจริญอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ มีลูกมีหลานให้อยู่ในตัวเมืองก็ย้ายไปอยู่กับลูกกับหลาน เกือบเกือบทั้งหมดแล้วครับ ได้ยินเสียงนี่น่าจะลาบอะไรสักอย่างแน่นอนครับ ทำกับข้าวนะฮะ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นดอยนี่ไปนะครับ นี้จะมาเอา อ่าต้นไผ่นะครับ เป็นไผ่หวานนะครับ จะขุดไปปลูกไว้สวนด้านล่างนะครับ เพราะว่าไผ่ชนิดนี้คือเอาผัดน้ำมันกินเลยไม่ต้องต้มนะอร่อยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูต้นกันนะครับ กำลังเดินทางไปสวนไผ่นะครับ
อ๋อของของมีทุกภาค
ไผ่อยู่ข้างบนนะครับ ขึ้นไปอีกสักหน่อยครับ ลุยลำธารอย่างนี้น่าจะมีปูผาหรือปูจั่วนะครับ เดี๋ยวลองลองลองดูครับวันนี้ จะลองจะหากันได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องงอก นี่เงาะแม่แตงนะครับ นี่คือต้นเงาะแม่แตงนะครับ เงาะแม่แตงเนี่ยจริงๆผมว่าอร่อยนะ หวานกรอบร่อนมากเลยนะครับตอนนี้ผมว่ามาแรงตอนนี้กำลังมาแรงในในในภาคเหนือเลยตัวเนี้ย เงาะแม่แตงนะครับ โอ้ดูดูถนน
กดเอาได้กัน
นี่สวยครับป่ากล้วย ถึงที่หมายแล้วครับเดี๋ยวลองไล่ขุดกันดูเดี๋ยวมาเอาว่าเอาไผ่หวานนะครับ
เออแล้วเนี่ย ถอยเข้าไปใน เออไม่เป็นไรอยู่ที่นี่พี่พี่จะพี่จะเลือก
นี่เป็นกอที่เราจะขุดกันนะกอไผ่หวานนะครับ
อันนี้ไปรอ หนุ่มไป
อันนี้ เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆก่อนครับ
เสียงผ่าน
นี่น่าจะเป็นไม้หกนะครับ ต้นใหญ่
ได้พอพี่ไปตัดอันนี้รอ ตัดลำมันอะรอเหลือก็ขุด
ลำหกใหญ่ ก็ลำไผ่หวานเราจะขุดไปปลูกที่สวนนะครับแยกกอไป ก็จะขุดไม้ปีที่แล้วครับ เอาไปปลูกไปชำไว้ปลูกครับ กำลังหาอยู่ สองลำนี้น่าจะได้ครับเนี่ยไม้ปี
เนี่ยลำลำนี้
ไม้ปี
ไม้ปีนี้
อ่าไม้ปีนี้
อันนี้
ครับลองขุดดู อันนี้ลำหนึ่งนี่จะน่าจะขุดง่าย อันนี้เป็นไผ่ ปีที่แล้วนะครับ ไม้อ่อน สังเกตไงไม้อ่อนไม้แก่ นี่อันนี้อ่อนนะครับให้ดูแก่นะครับลำแก่นะครับ นี่คือลำที่แก่นะครับ ขึ้นอย่างนี้นี่อีกลำหนึ่งอ่อนอ่า นี่ลำปีที่แล้วครับ นี่อ่อน นี่อันนี้ยังไม่แน่ใจ นะดูดีๆก่อนครับนี่ก็น่าจะใช่ของปีที่แล้วเหมือนกันลำนี้นะครับ ได้หลายลำนี่น่าจะขุดง่ายเอาไปปลูก โอ้น้ำ น้ำเยอะมากในในกระบอกไม้ไผ่ นี่แหละที่หลงป่านะครับถ้ามีมีดก็ไม่ต้องกลัวว่าจะอดน้ำถ้าไม่มีน้ำนะครับ ตัดง่ายลำนี้น่าจะง่ายสุดละจากที่ดูเพราะรากมันลอย
ใช่ละ
โคนต้นลอย จะได้เรื่อย จริง ไม่ใช่ถนัดนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดยตรงนะครับ โอเคโอ้ง่ายมาก
นี่ครับ ง่ายมาก
ง่ายมากตัวนี้ง่าย ตามนี้ง่าย ก็ลองดูไปชำดูว่าจะขึ้นหรือเปล่าไม่ไม่ได้มืออาชีพอะไรนะครับ ก็ต้องชำลองผิดลองถูกกันนะครับ ครับเดี๋ยวลองไปชำดูว่าจะได้ไหมจะสวยไหม น้ำลำธารที่นี่ ใสมากครับ โอ้สวยครับที่เนี่ย บรรยากาศเสียดายนะครับ ที่แถวนี้เดี๋ยวมีนายทุนมา กว้านไปซื้อไปเยอะเหมือนกันครับชาวบ้านก็ไม่ค่อยอยู่แล้วครับ อันนี้เราจะดูครับว่ามีปูไหม ปูดอยครับ ปูหินปูผาปูจั่วแต่ละที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันครับ หาที่ใส่ปลาใส่ปูนะครับ ตัดไม้ ปูเห็นเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ รูอยู่ลึกมาก เดี๋ยวลองขุดดูเกิดมาไม่เคยขุดปูหินสักทีปูดอยไม่เคยขุด จะเหมือนขุดปูนาหรือเปล่านะครับ หักซะ
เอาใบไม้ ปิด
อันนี้ไอ้อยู่นี่ได้ปลาก้างตัวหนึ่งครับโอเคใส่ไว้ก่อนครับผม
เอาโอเค
โอ้โหเฮ้ย ลองขุดดูครับ มีข้างบนนี่ ไม่รู้จะได้ป่ะนะครับ ต้องเอาดินทิ้งลงไปเดี๋ยวจะ รูหายอีก เดี๋ยวนี้ ไม่มีครับออกไปละ โอ้โห โอ้รูลึกเหมือนกันเว้ย
ไม่เหมาะกันนะ
เอาไหน โอ้โหหลอกกันขุดอีกแล้วครับไม่มีจริงๆด้วย ไม่มีครับดูสุดละ โอเค
เอายากครับตอนนี้เอาครับ
ขึ้นเดี๋ยวบังทางน้ำ
เหลือแค่สองอันเท่านั้นแหละครับ แถวนี้ ต้องไปดู กอบนไม้นึงเนาะ
ดูแล้ว น่ะ
เสียมอยู่ตรงเชือกนี่เนอะ
บนนี่ ดูว่ามีไหม
เชือกอยู่ตรงเสียม เดี๋ยวจะขึ้นไปเอา ไอ้นู่นรอก่อน
ดูปูให้ดูหน่อย ต้องไงต้องหาให้ได้ครับวันนี้ถึงจะไม่ยอมครับ โอ้โหดู เฮ้ย มันเยอะมากนะ ดูไม่มี โอ้โหเจอคาบ นี่นี่ถือว่าตัวใหญ่นะครับเนี่ย นี่มันลอกคราบออกไปแล้วครับ อันนี้น่าจะมีหวังนะถ้าเอาได้ ไม่รู้อยู่ไหน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไม่ใช่ หลอกกันอีก หิน <laughs> นี่กระปู ล้วงแล้วก็หนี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 มือ
ใส่ไม่เชื่อทาง
นี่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 ก้อนนี้มีนี่ ค่อยค่อยค่อยๆปึ๊ด
ดูต้นนี้นะครับใหญ่นะครับ ดูสิเป็นไง <laughs> นี่ไงครับเจอแล้ว โอ้โห
หนึ่งตัว
ได้เห็นตัวแล้วครับ นะ ตัวเล็ก สุดยอดเลย ตรงนี้ นี่สวยนะ นี่จะอยู่ลึกหรือเปล่า อุปสรรคเลยครับมันล้วงไม่ได้ครับ ไม่เหมือนปูนาครับ มันเป็นโขดหินนี่แหละครับ ถ้าเหมือน ปูนานี่ง่ายเลยครับ ไม่ได้ละ โอ้โหนี่ยิ่งสวยครับ <laughs> เดี๋ยวดูด้านนี้ครับ นี่สวยมากอันนี้อยู่แน่นอน แต่คงไม่ได้ครับ นี่นี่เป็นหิน หินกดไปบางรูละ ล้วงไม่ได้ติดหิน อ้าวเจอตัวครับ นี่ตัวใหญ่ครับผม อ่า โอ้โห ครับ ตัวเมียครับ ตัวใหญ่ครับ ก็จะได้ตัวอย่าให้โดนหนีบนะครับปูนี่หนีบเจ็บมากนะครับ เจ็บกว่าปูนานะครับเพราะว่ามันแข็งครับ โหนี่อยู่ตื้นหน่อย ง่ายนิดนึง
ได้
เอาเข้าไป โอ้โหเฮ้ย เขายังมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยนะครับ <laughs> ดูไหนไม่เจอเลย โอ้ ใช่ไหมเอาโอเคเฮ้ยเฮ้ย เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้ หักเลยโอ้ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ ได้อีกตัว สุดไป มีตัวให้เห็น เริ่มมีกำลังใจ นะครับ แต่ก็ ล้วงไม่ได้ครับเจ็บมาก เป็นยิ่งเป็นคนบอบบางอยู่ด้วยเดี๋ยวมือจะพังเอาครับ อันเนี้ยเนี้ยมีแน่นอน เนี่ยอย่างเงี้ยมี เขารูเพิ่งออกรอยเท้าใหม่ๆเลยเนี่ยลงไม่ได้ครับติดหินหมดเลย ปูหนึ่งตัวครับ เมื่อกี้ปลากั้งมานี่นะครับ
เข้านี่มันจะกะ
ปลาเข้ามาตรงนี้ เร็วมากแป๊บเดียว โอ้โห
มันจะแช่ง
โอ้ได้โอ้ปู
ปุ๊บปุ๊บ
นี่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 
ถ่ายถ่ายถ่าย
โดนหนีบอีกแล้วพี่น้อง
ใช้เสียงเลยดิโอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เนี่ย อ่ะ ตัวใหญ่อยู่
ถ่าย
สวย โอเค นี่เราจะได้อั่วปูแล้วครับไม่ใช่อั่ว
ชัดกว่า
หลาม นี่ทำหลามกันวันนี้ เป็นปูที่เราได้มานะครับ ปูกับปลากั้งนะครับตอนแรกว่าจะทำหลามแต่หลามใส่บอกไม้ไผ่ แต่ที่นี่เขาถือนะครับคนแถวนี้เขาถือว่า ถ้าหลามใส่กระบอกไม้ไผ่เนี่ยต้องทำที่ป่าทำที่บ้านไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราทำใส่หม้อแล้วกันครับ เปลี่ยนจากไม้ไผ่เป็นหม้อครับ เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะครับ ตะไคร้ต้นหอมผักชี โหระพาใบมะกรูดพริกนะครับ หอมแดงครับผมแค่นี้ครับ แล้วก็พวกนี้ก็ใส่ซอยครับซอยแล้วก็มา ใส่กับปูนะครับแล้วก็ ใส่เกลือ นะครับใส่รสดีนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวลองเอาเอาเครื่องลงครับ เดี๋ยวลงหม้อครับ
อะไรวะตู
เดี๋ยวเอาฝาปิดครับนะ ปิดฝาแล้วเราดูครับผม กลิ่นหอมออกมาเลยครับ
น้ำปลา ไม่หรอก ขวดมันแปลกๆนะ เดี๋ยวมันพึ่งได้
เดี๋ยวเราน้ำแห้งหน่อยครับผม ขอชิมนิดหน่อยครับเป็นไงฮะ
กินลาบมาป้อมลาบเป็นการกินว่ะ เขาก็ มันพูดนะเขามักเหล้าด้วยเนาะ กินลาบกินเหล้ามาจอน
ได้ที่ครับ
อร่อยอ่ะ
โอเคสุกแล้วครับ โอเคได้ที่ปิดแก๊ส ตักใส่จานครับ เรียบร้อยครับ ตอนแรกก็จะหลามไปแหละ ก็หลามในหม้อก็ได้ครับ อร่อยเหมือนกันครับไปดูว่ามันหรือเปล่า โอ้
ข้างมันโอ้
มันครับมันมาก
มันเยอะ
นะโอเคลองชิมมันดูก่อน
ปูดอยครับ
อืมอร่อย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวนะครับ มีลาบด้วยลาบอีกที่หนึ่ง เด็ดเลยวันนี้ครับ
ขาดไม่ได้
มะเขือมะเขือคืนแช่น้ำปลา
มะเขือแช่น้ำปลา
อ่ะนี่
ดีกว่าน้ำมะพร้าว
เด็ดเลยครับนี่
อันนี้คึกกว่าน้ำมะพร้าวครับ
วันนี้ดู
น้ำมะพร้าวก็มีครับ
อืม
โอเคอ่ะกินข้าวครับขออนุญาตกินข้าวครับ
มันแล้วกันเมินหรอก
ขากลับครับแดดร่มลมตกนะครับพามาชมสวนนะครับ อันนี้เป็นสวนอะโวคาโดนะครับ ของน้องเขานะครับ ดูวิวครับ โอ้สุดยอดนะครับที่นี่นะครับ
สวนสับปะรด สับปะรดอยู่ข้างล่าง
คือถ้าคนชอบ adventure นะครับ พวกนอนกลางป่ากลางเขานี่ได้เลยนะครับเนี่ย ทำอยู่ทำกินตรงนี้นอนเนี่ยกลางตรงกลางเต็นท์ที่นี่นะครับ อันนี้กำลังออกดอกนี่คือ อะโวคาโดครับ ต้นอะโวคาโดนะครับ ก็แก่ก็ประมาณเข้าหนาวนู่นแหละครับพฤศจิกายนครับอะโวคาโดเนี่ยใช้เวลานานหน่อยนะครับกว่าจะกว่าจะแก่นะครับ เป็นผลไม้ที่ค่อนข้างจะใช้เวลานานนิดนึง นะครับ ข้างล่างจะเป็น ป่าไผ่นะครับ ชันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นไร่สับปะรดนะครับ นี่ สวยนะ เนี่ย ให้ชม โอ้โหนะครับ ดูลูกสับปะรด
อ่าลูกม่วงเริ่มแก่
นี่ ดู เป็นสีม่วงนะพันธุ์สีม่วงเนี่ย จะไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับ มันจะหวานออกหวานหน่อยไม่เปรี้ยวมากนะครับถ้าพันธุ์ดั้งเดิมจริงสีสีออกเขียวๆเนี่ย จะเปรี้ยวนะครับ นี่น่าจะ ไม่ถึงเดือนน่าจะได้กินนะครับลูกเนี่ยนะ นี่ดูแล้วลักษณะจากเดือนสองเดือนน่าจะได้เก็บกันละ เดี๋ยวตอนเก็บนะครับให้มันสุกก่อนเดี๋ยวจะมาอีกทีหนึ่งนะครับไร่สับปะรดที่นี่นะครับ นะครับกินกันสดๆที่ต้นเลยครับผม อ่าวันนี้ก็ อันนี้นี่นี่ลูกนี้น่าจะหล่น
ลูกนี้มันมัน เหี่ยว
เหี่ยวมันหล่นมา น่าจะเปรี้ยวอยู่
ก็โอเค
นะครับ
เออนั่นมี
นี่ดูนี่
ลูกใหญ่ อะโวคาโด
อ่าอะโวคาโดมีลูก หลง
ท่านเลย
อ่าได้เห็นลูกอะโวคาโดแล้ววันนี้แต่ไม่แน่ใจว่าแก่หรือยัง
นี่มันมีสองรุ่น
โอ้นะครับเนี่ยครับ
นี่นะอยู่ใกล้หนึ่งอยู่ข้างล่าง
อันนี้ นี่ เดี๋ยวใกล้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 แก่นะผมจะมาเก็บให้ดูนะครับ จะเก็บอะโวคาโดแล้วเก็บสับปะรดด้วยนะครับ
เด็ด หายนี่นี่สามลูกเลย นี่นี่
นี่สวยๆโอ้นี่พวงนี้สวยมาก นี่ครับ นี่อีกประมาณกี่เดือนเก็บได้
น่าจะสองสองสามเดือนหรือเปล่า
สองสามเดือนนั่น ครับมันมีสองรุ่นนะครับต้นนี้ ก็ดีนะออกสองรุ่นนะครับ ทยอยเก็บ เนี่ยมีรุ่นพวกนี้รุ่นเล็กอีกทีหนึ่ง
เอามาส่วนยังไงเนี่ย
โอเคครับวันนี้นะครับพาชมวิวครับ บรรยากาศ ดอยแม่แตงนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับที่รับชมนะครับ แล้วก็เราก็จะพยายามนะครับ สร้างผลงานให้ชมไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็เพิ่งจะหัดทำนะครับ หวังว่าก็จะ มีประสบการณ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ดูออกมาได้ดีกว่านี้นะครับผม ขอบคุณครับผม